ยังคงมีควันหลงความประทับใจอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับงานปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ 27 ปี ของศิลปินระดับโลกสายเลือดไทยอย่างสาวลิซ่า BLACKPINK เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2024 ที่ผ่านมา ที่งานนี้รัศมีแขแฟนตัวยงของลิซ่ามีโชว์สุดพิเศษ พร้อมมอบเหรียญ 10 Fight 10 เป็นของขวัญ พร้อมเผยที่มาเมื่อหลายปีก่อนด้วย ลิซ่าและรัศมีแขต่างเป็นแฟนคลับของกันและกัน ครั้งหนึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2563 รัศมีแขได้ไปร่วมแข่งขันในรายการ 10 Fight 10 โดยขึ้นชกคู่กับ X ทิตินัน ความประทับใจก็คือลิซ่าอัดคลิปส่งกำลังใจให้จนรัศมีแขชนะได้เหรียญทองมา เขากล่าวว่า ของขวัญวันเกิดพี่ตั้งใจให้หนู คือเหรียญทองที่พี่ชนะมาจาก 10 Fight 10 ครั้งที่หนูส่งวิดีโอมาให้พี่ เพราะก่อนขึ้นเวที คนสุดท้ายที่พี่นึกถึงก็คือหนูนะคะ ความสำเร็จนี้พี่ขอตอบแทนน้องนะคะ พี่รักนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักและทำเอาแฟนๆ ต่างประทับใจตามๆกัน แต่นอกจากรัศมีแขจะมอบโชว์สุดประทับใจและได้ทิปไปกว่าครึ่งแสนแล้ว งานนี้พี่แขถูกแฉว่าเป็นมือจิกตุ๊กตาร่างทองลิซ่าที่อยู่บนเค้กวันเกิดกลับไปด้วยนะคะ พี่เดียน่าสุดสวยแจ้งมาว่า มีคนขโมยตุ๊กตาลิซ่าบนเค้กไปค่ะ มีคนมาฟ้องว่าเป็นคุณแขค่ะ พร้อมด้วยอีโมจิขำ พี่แขไม่มีแก้ตัวนะคะ บอกแต่ว่าเมาแล้วก็แช่ฟรีซไว้ให้แล้วนะคะ แฮ่ๆกลายเป็นว่างานนี้ไม่ขาดทุนเลยค่ะ เอาเหรียญมาแลกตุ๊กตา ได้ของสำคัญติดไม้ติดมือกลับไปด้วยซะงั้น แหม ได้ทั้งเงินได้ทั้งตุ๊กตา ไม่ขาดทุนเลยนะคะ คุณรัศมีแข